สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลวันนี้ก็มาเจอสาวปานกับน้องคนสวยแล้วสวัสดีค่ะ
คอยบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นจักเทื่อ ค่ะ เอาสวัสดีป้าหมอนนะ
เป็นไงลูกไปหาคุณหมอเมื่อวานนี้ ยายดูอยู่ อุ้ยอุ้ยรองเท้าสวยจังเลยลูกใครซื้อให้
มาจากอเมริกาค่ะ
อุ้ยทำไมสวยจัง
สวยนี่ขนาดที่
หายแล้วบ่ลูกหายยังลูก
เน็ตอยู่นี่มันใส่ได้ยัง
ซักนะคะ
ไหนให้ยายดูหน่อยสิ
อ่ะหันหน้ามาดูยายหน่อย
เร็วเลยให้ยายดูหน่อยสิ
เออก็ว่าได้อันนั้นแหละแต่ว่าเน็ตคอยก็เป็น3G
เออ เลย
โอ้ยเก่งจังเลยลูกเอ้ย
มันคอยเลยใส่ส่วนตัว
ไม่ไกลเออรองเท้ายายไม่เอาหรอก
บ่ได้จ่ายเงินแม่นบ่
จ่ายแล้ว
ยายไม่เอาหรอก
เมื่อคืนน่ะ
มันบ่ขึ้นนี่
ช่วยเออ
ว่าออกมาตอนไหนยายว่าจะไปรับหนูออกมาเห็นแม่ห
นั่นแหละคอยถึงว่าเอาเปลี่ยนถู
เชื่อมต่อแล้วนี่ แต่ว่ามันใส่บ่ได้
นูทำคลิปมันลอยมาเลยเข้าไปดู โอ้แป๊บเดียวได้3-4 พันตอนนี้หมื่นละมั้ง
ใส่อยู่นี่ละ
ฮะ
คลิปไหน
ของเราแล้วมัน
คลิปเมื่อคืนที่เจ้าพูดกับน้องว่าเอาน้องไปหาหมอน่ะ
เอาแล้วเรียบร้อยแล้วเฮา
โอ้ย
ค่อยดูอยู่ค่อยดูหมดทุกคลิปแหละมันเด้งไป
เรียบร้อย
เจ้าอยู่บ้านค่อยก็ยังดูเลย
เอาส่วนตัวนั่นแหละ
คลิปไหนเจ้าอยู่โรงพยาบาลคลิปไหนจะกลับกี่โมงเหรอลูก
รอกลับพร้อมแม่ออฟนี่แหละเดี๋ยวรำเสร็จอะไรเสร็จก่อนไปธุระก่อน
เหรอ ยายก็ไม่มีเงินเนาะ ยายก็ไม่มีเงินนะรำก็ไม่ค่อยได้รำกับเขา
ไปธุระเสร็จไง โอ
เน็ตเจ้าพี่
้ยจ้าไม่เป็นไรยาย
เออแม่น
มา
ยาย
เขา
ลูกเอา
ก็อยู่
ก็บอกอยู่
ลูกอ่ะ
โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยม
ว่าสิมาเฮ็ดให้มันเป็น
ยายไม่ได้ไปเยี่ยมลูกเอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะเอาไปซื้อขนมเด้อทำไงลูกทำไงขอบคุณค่ะสิลูก
เยี่ยม
ใส่ของเจ้าบังดูสะ
ขอบคุณค่ะอะไรลูกคนสวยเล่น
เร็วขอบคุณค่ะเร็ว
นู่นนู่นกล้องยายอยู่นู่นนู่น
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลยไปซื้อขนมเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณอย่างนั้นแหละ
อ่ะลูกอ่ะ
เอาไว้เร็วลูก
เอาไปมัดเลยเอามัดเลยเอามัดใส่เลยลูกเอาโอ้มัดใส่มัดใส่
ยายดู
มัดใส่ลูกมัดใส่นี่เลยมัดใส่เสื้อมัดใส่เสื้อมัดใส่เสื้อลูกเอาตังเอาตังมัดใส่เสื้อลูกเอามัดใส่ขวดก็ได้อ่ะ
หมดแล้ว
ที่แม่กล้องคอยถ่ายอยู่
เห็นอยู่ข่อยเห็นอยู่
เอาลูกอ่ะคนสวยนะ
นี่มาแล้วมาจุ
เดี๋ยวหนูจะไปวันไหนอีกเดี๋ยวยายไปด้วยให้ยายไปด้วยไหม ให้ยายไปด้วยไหม
โอ้ยไปก็มืดค่ำพอดียายเอ้ยไปไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
โอ้ลูกเอาไปซื้อขนมเด้อไปซื้อนมน้องเด้อโอ้ยเก่งจังเล
ค่ะ เก่งเก่งเก่งโอ
ยโอ้ยเก่ง้จังเลยลูก
ย ยิ้มแล้วโน่นโน่น
โอ้ยเก่งจังเลย
โอ้ยเปิดประตูเลยเขี้ยวเปิดประตูเลย
เก่งจังเลย โอ้
สนใจแคป
นะคะ
ย
ถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ยถ่ายรูปแก๊กให้หน่อยนะ
ถ่ายภาพนิ่งให้โอเคโอเคถ่ายไม่เป็น
โอ้ย ไม่ถ่าย ก็ดูในคลิปดูในคลิปเลยนะคะโอ้
โอเคไม่เป็นไร โอ้
ยิ้มนี่
ยค่ะค่ะ
โอ้ยเปิดประตู
แม่ ไหนโทรศัพท์แม่น่ะไลน์ตัวไหน
สวยจังเลยลูกเก่งมาก
เอาไลน์มา
เพลงนะขอบคุณป้าหมอนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะ
น่ารัก จ้าไม่เป็นไรค่ะยายไม่ได้ไปเยี่ยม
อยู่โรงพยาบาลก็โทรมาเยี่ยมนะเนี่ย
ก็โทรไปเยี่ยมอยากไปหาก็ไม่ได้ไปนะลูกนะ
โอ้ยไม่ให้ไปมันไกล
โอ้โห
ขับรถไปคนเดียวมันอันตราย
แม่บอกว่าอย่าไปเลยเดี๋ยวก็เจอน้องแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหม
นี่ลายค่อย
แม่บอกว่าไม่ต้องไป
มาเดี๋ยวธันวาก็มาอีกนี่ก็
เดี๋ยวก็มาอีกใช่ไหม
จะไปอุดรอีก
โอ้ โอ้
ไปฉีดยา <laughs> ยายไม่อยากกลับไปเลี้ยงหลานหมดเลย
โอ้ยพอๆกันกับทีโอละมั่ง8 ขวบอันนี้จะขวบ
บอก 6 ขวบกว่า
โอ้ไอทีโอ8 ขวบ
นะ
เขาโตอันนั้นไปเขาก็ไม่เล่นด้วยเขาห่วงเตะบอลเล่นบาสเล่นสเก็ตเล่นทุกอย่าง
อ๋อ
เขาไปทางนู้นแล้วแต่ก่อน
เขาเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่แต่ก่อนอยู่แต่กับยายยายไปไหนไปด้วยยายกินอะไรยายพาไปกินแต่
จ้า
ตอนนี้เขาโตเขาไปทางนู้นแล้ว
เอามาโลดเด้ออันนั้นเดี๋ยวค่อยจะไปนู่นค่อยจะไปส่งศูนย์มาเลยมัน
เดี๋ยวแม่ไปกับแม่ออฟมาลูก
คือส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับถ้าอยู่กรุงเทพ
แล้วแม่ออฟ จะได้กลับมาไปงาน วัดนู่นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปทำโรงทานอ่ะ
ออกที่ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วันที่21เดินทางวันที่
จ้ะ
ออกที่ล่ะ
20
อ๋อเดินทางวันที่20เนาะ
วันนี้วันที่19ถ้าแกไปแก
วันพฤหัสใช่ไหม ไปตั้งแต่วันพุธเนาะ
วัน ถ้าแกไปวันนี้นะแกน่าจะกลับมาคืนนี้มั้ง
นี่ ที่อยู่เขาน่ะ
อืม
เหรอ
ไม่น่าจะไปทำโรงทาน
เหรอ
แก
แกจะ
ปาน
ได้ทำโรงทาน
ไปกลับเหรอ
สิเห็นเนาะ
เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แกเอาเตาแก๊สไปเอาอะไรมาทอด
ปานโตเห็นอยู่บ่อีล่ะ
อ๋อ
แม่ยายก็ไม่รู้
จดอันนี้ให้อีเวะแน่
โอ้ยค่ะ ให้เขาให้สมองให้ทำงานทุกวันเลย เอ้า
ลุงจิม ลุงจิมรำเสร็จหรือยัง
ยังเลย
แล้วก็จดเบอร์โทรเขาไม่มีของเขาน่ะ
รำกับใครของลุงจิม
เบอร์โทรก็ไม่มีแล้วก็จะ
รำชุดไหน
ปวดหัวอยู่
อ่ะเบอร์โทรหน่อย
ใส่ไปแล้ว
ฮะ
ใส่ไปแล้วอยู่ไหนเบอร์โทรไม่มี
ออกไล่แล้วเขามาย้าย
ออกไลน์แล้วเข้าใหม่
เมื่อคืนนอนดีไหมลูกเมื่อคืนนอนดูเด้เห็นอยู่ดิ้นดับดับแม่ทำคลิปลูกก็ดิ้นอยู่ในผ้าห่ม
หลับจนมา <laughs> หลับไป
ดูอยู่เด้เมื่อคืนนี่
แป๊บเดียวหลับเลย
เขาอยู่บ้านเช่าเราก็ว่าไอ้ปานฝนตกเดี๋ยวจะเอารถไปรับไอ้ปานกับลูกออกไปกระโค้งลงนาแล้วใครไปรับ
เหนื่อยรถ พอนิ่มมากับพ่อนิ่ม
แกไปรับบอก
จ้ะ
อ๋อ ก็ไม่บอกให้ยายออกมารับ
พอดี เดี๋ยวก็จะไปบ้านมกไม่ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาอยู่ฝนมันหยุดแล้ว
ไม่ฝนมันตกยายว่าจะเข้าไปรับมันอยู่ใกล้ๆกันเองเนาะ
พอดีมีงานรับ ค่ะ
เราว่าโอ้ยลูกสาวน้อยจะเปียกฝนเนาะลูกเนาะใช่ไหมเปียกฝนไหมลูกเปียกไหมเปียกไหม
แล้วก็ว่าจะพากันขี่มอเตอร์ไซค์
เออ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 
<laughs> จะตัวเท่ายายสมอนแล้วนะจะตัวเท่ายายสมอนแล้ว
ไปหาพี่โอไหม ไปหาพี่โอไหมพี่โออยู่กรุงเทพไปไหมยายพาขี่เครื่องบินไปไปไหมไปไหม ไปไหมยาย
โอ้ยมัน
ไป
พาขึ้น
ไม่เห็นละ
ด้วยกันขี่เครื่องวันไหน
เครื่องไปเลย
อ้าวเจ้าหาดูสิค่อย
วันไหน
โอ้ยแม่บังกระป๋องเต็มจอคอยละ
หามันไม่เห็น กินน้ำก่อน
มา
โอ้
ไม่เห็น
ย
ลายนี้เหรอ
โอ้ยหัว
ใครส่งมาให้เมื่อกี้เนี่ย
นี่นะคะ FC นะคะ
นี่เหรอนี่ไง
ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนนะสาวน้อยนะคะนี่
จิมมี่ไม่ใช่เหรอนี่นี่จ้า เดี๋ยว
สาวน้อยคนสวยลูกสาวปานเนาะว่ายาย
550 อ่า
ตอนที่เขาอยู่สกลยายว่าจะไปเยี่ยมก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเนาะ
ไม่ได้ไปเลย
อาชึดเชิงอาชึดเชิง
ปานบอกว่ายายไม่ต้องมาหรอกมันไกล
นั่นน่ะ มันอันตรายขับรถไปคนเดียวด้วย
อันตรายยายก็ชอบง่วงนอนด้วย
นั่นแหละ
<laughs> เขาเป็นห่วงเขาก็เลยไม่ให้ยายไปยายก็เลยโทรไป
ใช่ ไม่สมควรไป ไหนกระดาษมาเขียนให้วันนี้เขายังไม่มา
ยายก็เลยไม่ได้ไปเลยเนาะคนสวยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ได้พัดลมนะถึงได้อยู่เฉยๆ
เหรออ๋อเขาเป็นคนขี้ร้อนใช่ไหม
คนขี้ร้อน
ใช่ขี้ร้อน
เวลาอยู่บ้านสาวปานมานี่แล้วเขาอยู่กับยายใช่ไหม
ชอบพัดลม อยู่กับยายอยู่กับพี่ชาย ดูมีแต่รอยเข็มมัน ยังไม่ออกเลย
เจ็บไหมลูก
เจ็บเลยหนูนอนโรงพยาบาล 7 คืนกับ8
เจ็บบ่ลูก
วันว่ะ
เห็นแต่นอนในโรงพยาบาลก็นอนห่มผ้างงงิงงงงิงงงงิงอยู่
หนูนอนเตียง 12 ว่ะ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วไข้ไม่มี
ดีขึ้นแล้ว
เรียกบอกสาวป้าน
แล้ว
อ้วนขึ้นอย่าไปกระแทกฟันลูกเดี๋ยวฟันหักลูกเดี๋ยวฟันหัก
เดี๋ยวเขาเรียกใหม่เดี๋ยวเขาจะพูดให้
เดี๋ยวฟันหักนะคะ เดี๋ยวฟันหักลูก
มันหักหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
กำแพงหน้าหักหมดแล้วยิ้มให้ป้าสมรดูยิ
ไหนยายอยู่ โอ้ยมันกำลังจะขึ้นแล้วลูกมันขึ้นแล้ว
้ มยิ้ม
โอ้ยมันกำลังจะออกแล้ว
เอามาดูปากกาหน่อย
สาวปานก็จะกลับกับพ่อนิ่มนะคะ
เดี๋ยวหาก่อน
FC นะคะ
กลับเอาตัวเล็ก
กับแม่อ๊อฟนะคะ
ไปอยู่บ้าน
ผู้ใดมาขายข้าวเหมาแต่เสาแถะเข้าไประบอก
ไปแล้ว
โอ้ยข่อยมาบ่ทัน
คอยนะเห็นหยังคอยก็ซื้อกินเลย
เขากินไม่ได้หรอกค่อยไอ
ไม่ใช่ดอกแม่ออกมาบ่ทัน ลูกเจ้าบ่สบายนี่
จะหาปากกา
นี่ไงเขาจะรำอีกตอนไหนนี่เขามีอยู่สี่ท่าน
โอ้ยสามมนยังไม่แต่งตัว
นี่ไงไม่ไอ้สี่ท่านต่างหากของสาวแอนนี่แอนเป็นคนแรกนี่ แอนย่าชิ
สาวแอนมีใครบ้าง
แม่พี ป้าท้ายบ้านสี่คน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะลุงจิมมีรำอีกแล้วนะคะ FC นี่
โอ้โหสามมือ
ผมสีบ่
ฮะ
สามมือ
เออนั่นแหละดีแล้ว
ผมสอนผมสอน
อ่ะ
ป้านเงินคือหลายคักทีพอ
โอ้เอาเงินมาให้นะคะลูกชายเอาเงินมาให้นะสมอนโอ้ยเดี๋ยว
นี่นะคะ นู่น โอ้ยได้เงินหลายแท
สาธุสาธุ
้สาธุสาธุโอ้
นะคะ
ชุดนี้เด้อ
ทั้งเงินทั้งกาแฟเหรอ
ได้เอาจ้ะ
เบอร์เล็ก เบอร์เล็กกับกาแฟ
เดี๋ยวจะเปิดเอาในนี้เลย
น่าได้บินแล้วเปิดบินแล้วนะคะ
แม่ระวังกล่องมันยับเด้อ
FC
ไม่
แม่คำใสได้เปิดบินแล้วแต่เช้าเลยนะคะ
ตั้งเมื่อคืนแล้ว
บอกโอ้แต่เพิ่งเอามาเอาใช่ไหม
แต่เมื่อคืนนี้ก็มานๆนะคะ
มันมาน่ะแม่ตบเคลียร์เคลียร์เงินออกหน่อยแม่
มาน ใครเบิดใครเกี่ยงใคร
ฮะ
ขยายขยายขยายเงิน
ก็ให้ใคร
หอมแกว่าตัวหนึ่งไหนเขาย่ำประทัดโอน
อยู่แม่ ขยายเงินหน่อยแม่ โชว์โชว์โชว์แม่ได้ขายแล้วนะคะ FC นะคะขอบคุณ FC นะคะที่ช่วยอุดหนุนแม่คำใสนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่คำใสด้วยเด้ออย่าฝากมาดูคลิปให้แม่คำใสด้วย นะคะแล้วก็มาช่วยอุดหนุนแม่คำใสด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็ ขอบคุณค่ะคุณอะไรนะเดี๋ยวสมร
คุณสีผมสี
อ้าว
คุณตีพรมศรีพรมสอนนะคะคุณตีพรมสอน
ผมสอน
อ่าฮะ
ขอให้คุณตีพรมสอนมีความสุขความเจริญนะคะ
นี่นะคะแม่ให้พร
ซื้อสร้อยหนึ่งชุดนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อือฮึ อ่าฮะ
ขอให้คุณตี พรมสอนมีความสุขความเจริญหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างเขาหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
อ่าฮะ เยี่ยม
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาผลเด้อ
จ้าสาธุสาธุ
สาธุสาธ นะ
ุ